สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
จัด เคย เคยเนี่ย เคยเนี่ย ครูทำโมเด็กเจ๊กเอียว ครู
คนที่มายุบมาโม
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง เมื่อวานนะฝนตกพรำๆนะ ตกพรำๆเป็นละอองนะ ว่าไปเนี่ย ฝนแบบนี้ไม่อยากให้โดน ไม่จำเป็นพี่น้อง เพราะว่ามันก็มีแต่ฝุ่นละออง มีแต่เชื้อโรคนะที่ล่องลอยอยู่ตามท้องฟ้าอากาศนะฮะ <coughs> ดู <coughs> ผมตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่น้อง จัดรายการไลฟ์สดหน่อยหนึ่งจุกคอเลย สำหรับนะ เช้านี้นะพี่น้องที่ได้ดูได้ชมคลิปนะใส่บาตรเต่าทอง ชาแนลแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ โมทนาสาธุบุญกุศลด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ